มันเริ่มปริมาอย่างนี้พี่น้องเห็นไหมฮะ เนี่ยเริ่มปริเงี้ย
เริ่มคลาย
อ่านะ เพราะว่ามันจะดูดซับมีพี่น้องหลายคนหลายท่านนะครับสงสัยว่าเอ๊ะเราเราแช่กันยังไงก็แช่เลยครับอ่าน้ำเนี่ยประมาณกี่ลิตรร้อยลิตรได้ไหมเอก
ไม่ถึงครับไม่
ไม่ถึงไม่ถึง
ประมาณประมาณกี่ลิตร
อันนี้ก็ประมาณหกสิบกว่า
หก เออประมาณหกสิบ
หกสิบลิตรเนาะ หลักการง่ายง่ายพี่น้องน้ำก่อนถ้าน้ำยี่สิบลิตรอ่ะเราจะใช้ตัวนี้สี่สิบซีซีเนาะตัวนี้ถือว่า
ครับ สี่สิบเหมือนกัน
ก็สี่สิบ แต่ตัวนี้แค่สิบซีซีชิโร่ผสมน้ำ
ครับ
ใส่ตัวนี้พอผสมเสร็จได้ที่ปุ๊บก็แช่ท่อนพันธุ์ของเราแหละหนึ่งชั่วโมง
ครับ
พอได้หนึ่งชั่วโมงเอาเอาออกอ่ะเอาออกเอา
อันนี้คือครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
ใช่ครบหนึ่งชั่วโมงเราออก
นี่เราดูนะคะ
ชั่วโมงจะเป็นแบบนี้นะครับ
อ่าแล้วมันมันมัน
รากก็
เวลา
ก็เริ่ม
เริ่มแตก
เริ่มแตกเริ่ม
เจน
โอเค
ปีนะ มันเริ่มปีมาอย่างนี้พี่น้องเห็นไหมฮะ เนี่ยเริ่มปีเงี้ย
เริ่มคลาย
อ่านะ เพราะว่ามันจะดูดซับมันจะดูดซับมันจะเริ่มตุ่มหมดไหมเริ่มตุ่มหมดและเราก็จะไปบ่มอ่ะไปบ่มเดี๋ยวผมจะสอนว่าไปบ่มยังไงอ่าดูฮะ
อันนี้คือขั้นตอนของการแช่ท่อนพันธุ์หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ ก็ใส่ปกติเพราะว่ามันยังไม่แตกนู่นครับเราไประวังประมาณสัก
อ๋อช่วงที่เขาบ่ม
สองคืนตอนนี้มันหนาวนะลุงเนาะก็สักสามคืนสักสามคืนหรือสี่คืน
ชื่นแล้ว
เดี๋ยวแตกหมดละแตกปุ๊บเราก็ปักได้เลย
ได้ไหม ไปอ่ะ
และที่สำคัญพี่น้องพี่น้องต้องตัดถุงปุ๋ยซ้ายขวา แล้วก็กลางเพื่ออะไรครับเพื่อน้ำมันจะได้เวลาเราลดน้ำช่วงเช้าเนี่ยน้ำมันจะได้ไหลผ่านแค่สร้างความชุ่มชื้นก็พอและเราไม่ต้องการให้น้ำอยู่คาถุงปุ๋ยไม่งั้นมันจะเปื่อยเลยนะฮะเห็นไหมฮะน้ำยาก็จะไหลลงมาอย่างนี้ ให้มันไหลออกอย่าเสียดายนะฮะอย่าเสียดาย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะแค่หนึ่งถึงสองชั่วโมงก็พอละ
แล้วน้ำยานี้เราต้องเติมเรื่อยๆหรือเปล่าคะเลย
อ่าไม่จำเป็นพี่น้องไม่จำเป็นจนกว่ามันจะแห้งครับลุงแฝง ถ้าแห้งลุงแฝงก็ เอาน้ำไปข้างนอกเลยยี่สิบลิตรเนาะแล้วก็โชว่าพัดสี่สิบซี โคกุสี่สิบซีแล้วก็ชิโร่สี่สิบซี ผสมผสมแล้วก็เติม อ่าเติมไปนะฮะไม่ต้องเติมเติมเลยนะเติมข้างนอกแล้วเอาเอาน้ำยาที่ที่หมดแล้วค่อยเติม
อ๋อ
หมายความว่าในกรณีที่ตัวนี้น้ำยุบ
ใช่ค่ะ
น้ำยุบเราก็จะมีอ่างของเราอีกชุดหนึ่งที่ผสมน้ำยาไว้ยี่สิบลิตรแล้วเนาะหมดแล้วเติมตรงนี้ห้ามเติมตรงนี้มันจะเข้มข้นเกินไป นะถ้าเติมนี้ปุ๊บหรือ เราเติมก็ได้ แต่เราก็เติมน้ำเปล่าไปแค่ยี่สิบลิตร
ครับ
อ่าก็เพิ่มได้ก็ได้อย่างนั้นก็ได้จะเติมตรงนี้ก็ได้แต่ว่าต้องเติมน้ำเปล่าไปแค่
ได้
ยี่สิบอ่า ตาม
คือได้สองอย่าง
อ่าใช่
จะเติมข้างนอกไว้ต่ออัตราส่วน ยี่สิบ ลิตรไว้
ใช่เพราะว่ามันยุบมันอาจจะไม่ยุบ ถึงยี่สิบลิตรไม่ห้าลิตรเราก็ใส่ไปแค่ห้าลิตรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเราเติมเยอะเดี๋ยวเวลาเราใส่ท่อนพันนะน้ำมันจะล้น
ครับ ครับ
น้ำมันจะล้นอ่ามันเสียดายน้ำยาอืมเป็นงั้น
เราก็บวกน้ำยาไปตามสูตร
ใช่ตามส่วนเลยครับผมอืม
นี่ก็เป็นในส่วนของชุดแช่ท่อนพันมันนะคะ
ครับผม
ชุดแช่ท่อนพันมันกับชุดอ้อยเหมือนกันไหมคะผู้การ
เป็นชุดเดียวกันนะครับแต่เราจะแยกเอาเป็นชุดเดียวกันนะครับพี่น้องไม่ว่าพี่น้องจะชุบตาอ้อยตามมันนะอย่างนี้เลยนะ
การเติมน้ำเติมอัตราส่วนการแช่ก็เหมือนสักครู่เมื่อกี้ ถ้าเกิดในเวลาน้ำมันยุบช่วงที่เราแช่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการบ่ม
พี่น้องไม่ต้องซีเรียสครับพี่น้องมันไม่ได้เป็นยาพิษนะฮะ <laughs> มันคือธาตุอาหาร คือคือธาตุอาหาร
เพราะพี่น้องก็มักจะถามกันว่าอันตรายไหม
อันตรายไหมไม่ก็อันตรายไหมล่ะก็ดูนี่ดู
เดี๋ยวนี้
อ่า
โอ้โหมีในนี้ ใช้ให้เป็นประโยชน์หมดเลยนะคะ
อืม
ก็มัดปากถุงไว้เลย
มัด อะไร ผมไม่ได้มัดจุกเหรอ อืม ทำง่ายๆเดี๋ยวนี้เรานี่เราก็ต้องเอา อ่า เบาเบา อ่าเดี๋ยวน้ำน้ำน้ำยา อ่าไม่ใช่อีก มันจะเย็น น้ำยาเย็นหรือว่าน้ำอากาศเย็น
<laughs>
อากาศมันเย็นมากพี่น้องอ่า อ่า อ่า
ได้มั้ย
ได้หน่อยได้หน่อย
แล้วก็เหลือในถังนี้
เดี๋ยวใส่ถัง แล้วถ้าพี่น้องมีอะไรนะ ก็เอามามันมันลอยใช่ไหมเมื่อกี้ลุงเขาเอากระเบื้องเนาะ เอากระเบื้อง เนี่ยก็เอาเอาของหนัก อ่ากดข่มมันไว้ มันจะได้ยุบไป หรือได้ครึ่งชั่วโมงก็มากลับ เอาล่างไว้บน เอาบนไว้ล่างก็กลับ
มันจะ
พี่น้องครับพี่น้องยอมยอมเสียอาอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไม่ต้องกลับ <laughs> แน่นอนยอมเสียเวลามากลับเนี้ยจงให้ความสำคัญในการคัดสายพันธุ์ให้ความสำคัญในการเตรียมพันธุ์ที่ดีถ้าเรามีพันธุ์ที่ดีมันก็ออกร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นเราก็จะมาเสียเวลาแบบว่าเราก็ต้องมาซ่อมอีกนะอันนี้เราไม่ต้องเสียเวลาเรายอมให้เวลากับเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่คือหลักคิดโอเคแค่นี้เอง